การที่เราใช้ไม้ขุดล้อมมาปลูกเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการขุดล้อมราก 8-90% เนี่ยไม่ได้เอามาด้วยเราเอาแต่ต้นมาเมื่อต้นไม้ไม่สามารถยึดตัวเองกับดินได้นะครับมันย่อมมีโอกาสล้มได้ทุกเมื่อแต่สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงให้มากคือเรื่องของความปลอดภัยทางหนึ่งที่ทำได้คือการสร้างระบบค้ำยันขึ้นมา ครับชื่อรองศาสตราจารย์ดร.พรเทพ เหมือนพงษ์นะครับปัจจุบันก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็เป็นรุกขกรอาชีพครับ เป็นคนคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการดูแลต้นไม้นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยบางครั้งเราเรียกรุกขกรว่า tree doctor นะครับหรือแปลง่ายๆคือหมอต้นไม้ ก็คือคนที่ทำหน้าที่ดูแลต้นไม้ตั้งแต่เริ่มปลูกเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆจนต้นไม้เติบโตนะครับซึ่งมันก็ต้องมีการเจ็บป่วยที่ต้องเข้าไปดูแลรักษานะครับจนกระทั่งต้นไม้ตายนะครับรุกขกรก็ต้องทำหน้าที่ในการเอาต้นไม้นั้นออกไปด้วยนะครับก็ตั้งแต่เกิดจนตายก็เป็นหน้าที่ของรุกขกรทั้งหมดครับ ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งที่เราเจอบ่อยๆในเขตเมืองที่ต้นไม้ล้มเนื่องจากว่าเราใช้ต้นไม้ขนาดใหญ่ ล้อมย้ายมาปลูกที่เราเรียกว่าไม้ขุดล้อมนะครับการที่เราใช้ไม้ขุดล้อมมาปลูกเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการขุดล้อม เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันยืนต้นอยู่ด้วยการยึดรากเข้ากับพื้นดินนะครับเป็นฐานรากของมันเมื่อเราขุดล้อมมาเนี่ยนะครับราก 8-90% เนี่ยไม่ได้เอามาด้วยนะครับมันถูกทิ้งไว้ที่เดิมเราเอาแต่ต้นมาแล้วก็เอารากมาสัก 10-20% หรือไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับในขณะที่ต้นข้างบนใหญ่โตเนี่ยแต่เขาไม่มีรากไม่มีฐานเลยดังนั้นต้นไม้ที่นำเข้ามาปลูกในเมืองเนี่ยโอกาสจะล้มเนี่ยมันจะมีสูงอยู่แล้วเพราะเขาไม่มีฐานรากในการยึดลำต้นไว้นะครับส่วนปัจจัยที่เข้ามากระทำภายนอกเนี่ย แน่นอนที่สุดว่าโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับลมพายุในเขตบ้านเรามันรุนแรงนะครับต้นไม้ที่ไม่มีฐานรากนะครับมีลมมีพายุรุนแรงเนี่ยย่อมเพิ่มโอกาสในการที่ต้นไม้จะล้มมากขึ้นนั่นคือสาเหตุหลักๆที่เราเจอ เราปลูกไม้ขุดล้อมซึ่งมันไม่ได้แข็งแรงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนื่องจากว่าเราไม่ได้เอารากมาด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือถ้าเราต้องการจะปลูกจริงๆเนี่ยเราไม่ควรจะเลือกต้นที่มีขนาดใหญ่มากเกินไป และเมื่อนำมาปลูกแล้วเนี่ยต้นไม้พวกนี้โอกาสที่มันจะพัฒนาระบบรากให้เหมือนเดิมเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้ยากและอยากจะบอกว่าต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ยโดยธรรมชาติมันไม่มีรากแก้วอย่างที่เราเข้าใจมันไม่มีรากที่ดิ่งลงไปแล้วก็ยึดต้นไม้ข้างบนไว้ไม่มีต้นไม้ส่วนใหญ่ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยยืนต้นอยู่ด้วยรากที่ขนานไปบนผิวดินเท่านั้นนะครับมันเป็นเครือข่ายของรากเล็กๆที่ช่วยกันตรึงไว้บนดินดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะหวังว่าต้นไม้ที่ซื้อมาแล้วเอามาปลูกแล้วมันจะสร้างรากขึ้นใหม่เนี่ยย่อมเป็นไปได้ยาก นะครับการที่จะปลูกต้นไม้แบบนั้นปลูกได้นะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงให้มากคือเรื่องของความปลอดภัยเมื่อต้นไม้ไม่สามารถยึดตัวเองกับดินได้นะครับมันย่อมมีโอกาสล้มได้ทุกเมื่อโดยเฉพาะต้นไม้ที่ใหญ่มากๆนะครับทางหนึ่งที่ทำได้คือการสร้างระบบค้ำยันขึ้นมานะครับให้กับต้นไม้เนื่องจากว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เรา ปลอดภัยและมั่นใจได้มากขึ้นว่าต้นไม้จะไม่ล้มหรือว่าถ้ามันล้มเนี่ยมันจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาช่วยบรรเทาให้จากหนักกลายเป็นเบาอะไรแบบนี้ได้นะครับ การปลูกต้นไม้ในบ้านเนี่ยนะครับยิ่งคุณซื้อมาขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับความเสี่ยงในการโค่นล้มจะสูงขึ้นตามไปด้วยเสมอมันเป็นสัดส่วนตรงต่อกันนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะปลูกจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าการค้ำยันเป็นสิ่งจำเป็น นะครับ ที่จะต้องสร้างขึ้นพร้อมกับการปลูกต้นไม้นะครับคุณไม่สามารถเอาต้นไม้ใหญ่ๆมาปลูกโดยที่ไม่มีค้ำยันได้ถ้าคุณเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยในชีวิตของคุณหรือคนในครอบครัวคุณด้วยนะครับการค้ำยันนั้นเนี่ยนะครับต้องมีอยู่ตลอดชีวิตของต้นไม้มันไม่สามารถจะถอดได้ใน1ปี2ปี3ปีหลังจากคุณปลูกนะครับเพราะต้นไม้จะไม่สามารถสร้างระบบรากได้เหมือนเดิมอีกแน่นอนคุณจะต้องค้ำยันตลอดไปถ้าคุณต้องค้ำยันตลอดไปเนี่ยสิ่งที่อยากแนะนำคือ คุณควรเลือกค้ำยันที่ได้มาตรฐานและมีความแข็งแรงมากพอทำให้คุณมั่นใจได้ว่ามันจะอยู่คู่กับต้นไม้คุณไปได้นะครับการเลือกปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่มันต้องเลือกคู่กับการเลือกค้ำยันที่เหมาะสมกันด้วยนะครับ ต่อให้เป็นไม้ใหม่ๆเนี่ยนะครับเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าไม้พวกนี้สามารถจะรับน้ำหนัก หากต้นไม้ต้นนั้นจะล้มหรือเอ็นลงมาได้ ไม่มีใครให้ความมั่นใจแบบนั้นได้ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆนะครับไม้ที่เรามาค้ำนะครับเมื่อเทียบขนาดกับต้นไม้เนี่ยนะครับมันเล็กกว่ากันด้วยสัดส่วนที่เยอะมากนะครับเหมือนเราเอาไม้จิ้มฟันไปค้ำกับต้นอะไรใหญ่ๆไว้สักต้นหนึ่งเนี่ยนะครับถ้ามันจะล้มจริงๆเนี่ยไอ้ไม้ค้ำเล็กๆขนาดนั้นเนี่ย มันจะรับต้นไม้ขนาดใหญ่ๆได้ยังไง นั่นคือลอจิกง่ายๆตรงนี้เองเนี่ยที่เราเป็นห่วงมากๆว่าจริงๆแล้วการค้ำยันแบบนั้นน่ะมันช่วยในเรื่องของความปลอดภัยจริงหรือเปล่า ในเมื่อตัวมันเองมันก็ยังไม่สามารถจะรับน้ำหนักใดๆได้เลยถ้าเกิดมันมีปลวกกินมันผุต่างๆนะครับปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีค้ำยันรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งก็น่าดีใจว่าค้ำยันคงไม่ได้หยุดอยู่แค่ไม้ยูคาอีกต่อไปแล้วนะครับเรามีการสร้างค้ำยันที่สร้างขึ้นจากวัสดุที่แข็งแรงเช่นสร้างขึ้นจากเหล็กที่ไม่เป็นสนิมด้วยนะครับเท่าที่ทราบมีการทดสอบเรื่องของความแข็งแรงว่าสามารถจะรับน้ำหนักอะไรต่างๆได้เท่าไหร่รวมถึงการออกแบบที่เป็นมิตรกับตัวต้นไม้เองมีความสวยงามนะครับสอดรับกับสภาพภูมิประเทศซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็น นิมิตหมายอันดีของการค้ำยัน ตอนนี้เรามีตัวเลือกในตลาดเยอะ มีผู้ผลิตค้ำยันที่ได้มาตรฐานหลายเจ้านะครับ คุณน่าจะลองหาค้ำยันที่คุณมั่นใจในมาตรฐานว่ามีคุณภาพที่ดีและเหมาะสมกับต้นไม้ของคุณ คุณลองเลือกได้
ใช่